สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์คนปลายซอยโดยเปลวสีเงินนะครับวันนี้ก็ จะเป็นบทความซึ่งตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ฉบับประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้คุณเปลวให้หัวข้อว่าทีมแพทย์ ศูนย์วิจัย จุฬา จุฬานี่ก็มาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับเริ่มต้นอย่างนี้ครับ คุณเปลวบอกว่าวัคซีนจุฬาโควิด สิบเก้า หรือจุฬาโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับ จะเป็นวัคซีนที่ช้าหน่อยแต่ชัวร์ด้านคุณภาพและด้านความปลอดภัย ในบรรดาวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่มีอยู่ตอนนี้ ยิ่งกับปัญหาที่ว่าไวรัสแปลงร่างเป็นสายพันธุ์ใหม่เป็นปัญหาซ้อนปัญหาที่ทั่วโลกกำลังปวดหัวอยู่ในตอนนี้ด้วยแล้วเนี่ย ช้าด้วยคิดค้น วิจัยพัฒนาของทีมวิจัยทางการแพทย์จุฬา นี่แหละครับเป็นช้าได้พลาเล่มงาม ศาสตราจารย์นายแพทย์เกียรติรักรุ่งธรรมซึ่งเป็นผู้อำนวยการบริหารโครงการพัฒนาวัคซีนโควิด สิบเก้า ศูนย์วิจัยวัคซีนคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย คุณหมอเกียรติบอกเมื่อวันซืนเมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน บอกว่าอย่างนี้ครับ บอกว่าเตรียมความพร้อมในการพัฒนาและทดลองวัคซีนรุ่นที่สองกับสัตว์ทดลองควบคู่ไปกับรุ่นแรกแล้ว รองรับเชื้อดื้อยาหรือว่าเชื้อกลายพันธุ์ที่ทั่วโลกเนี่ยกำลังวิตกกังวลเช่นสายพันธุ์อังกฤษ สายพันธุ์อินเดีย สายพันธุ์แอฟริกาใต้สายพันธุ์บราซิลเป็นต้นทั้งหมดนี้เป็นวัคซีนที่คิดค้นพัฒนาและผลิตโดยคนไทยจากความร่วมมือของทุกภาคส่วน ถ้าเกิดทุกอย่างเป็นไปตามแผนเนี่ยก็คาดว่าจะสามารถผลิตวัคซีนที่ใช้ป้องกันเชื้อกลายพันธุ์ที่ดื้อวัคซีนได้เพื่อทดสอบในอาสาสมัครภายในไตรมาสสี่ของปีนี้ นี่คือสิ่งที่นายแพทย์เกียรติได้ อธิบายความเอาไว้นะครับ คุณเปลวบอกว่าเป็นยังไงล่ะครับเจ๋งไหมครับ ทีมแพทย์ศูนย์วิจัยวัคซีนคณะแพทยศาสตร์จุฬา ไตรมาสสี่ปีนี้นี่หมายถึงภายในตุลาถึงธันวาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้แหละครับ วัคซีนสูตรปราบเชื้อกลายพันธุ์โดยทีมแพทย์ไทยเนี่ยเผลอๆ จะเป็นสูตรใหม่จะเป็นตัวใหม่แกะกล่องในตลาดโลกด้วยซ้ำไปซึ่งถ้าสำเร็จตามแผนก็จะเข้าตำราที่ว่ามาทีหลังกลายเป็นก่อนแถมดังกว่า เอาละวันนี้มาคุยกันถึงเรื่องของวัคซีนจุฬาโควิด สิบเก้า เพื่อเป็นการกระชับความมั่นใจยิ่งขึ้นอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ ถึงวันนี้เนี่ยการพัฒนาการวิจัยการต่อยอดการคิดค้นการผลิตวัคซีนรับมือไวรัสต่างๆของจุฬาโดยเฉพาะกับเชื้อโควิด แม้ว่ายังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพิ่งเข้าสู่การทดลองระยะที่หนึ่งระยะที่สองในมนุษย์ไปหมาดๆเมื่อวันที่สิบสี่มิถุนายนนี้ก็ตาม แต่ว่าแต่ละย่างก้าวจนมาถึงขั้นทดลองในมนุษย์เนี่ยพูดได้เลยว่าสร้างความมั่นใจในผลสำเร็จ จะใช้คำว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ผิด คือความสำลิดผลในทางปฏิบัติการเนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยรอให้องค์การอนามัยโลกหรือว่า ดับเบิลยู เอช โอ หรือ เอ็น ไอ เอช ซึ่งก็คือสถาบันสุขภาพแห่งชาติของสหรัฐเนี่ยเขาพยักหน้าก่อน จุฬาโควิด สิบเก้า แม้ว่าจากการคิดค้นการพัฒนาออกแบบโดยทีมแพทย์ไทยล้วนๆ แต่ก็ต้องให้เครดิตกับ Professor ดรูวิสแมนแห่งมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนีย ซึ่งเป็นผู้ที่คิดค้นเทคโนโลยีด้านนี้ของโลกด้วยนะครับ ท่านอยู่ในความสำเร็จนี้ครับ ในฐานะผู้ให้ความร่วมมือและก็สนับสนุนมาโดยตลอด เอาละลงรายละเอียดขั้นตอนการทดสอบทั้งสองระยะกันสักนิดหนึ่งนะครับ ว่าจะมีความพิถีพิถันกันมากน้อยขนาดไหนนะครับ ทดสอบระยะที่หนึ่งจำนวน เจ็ดสิบสอง คน แยกเป็นกลุ่มแรกมีอาสาสมัคร สามสิบหก คนอายุระหว่าง สิบแปด ปีถึง ห้าสิบห้า ปี กลุ่มที่สองเป็นอาสาสมัคร สามสิบหก คนอายุระหว่าง หกสิบห้า ปีถึง เจ็ดสิบห้า ปี ในสองกลุ่มนี้นะครับยังแบ่งกลุ่มย่อยฉีดทดสอบเพื่อหาค่าลงตัวในเชิงปริมาณอีกด้วย คือฉีดวัคซีนขนาด สิบ ไมโครกรัม ขนาด ยี่สิบห้า ไมโครกรัม แล้วก็ ห้าสิบ ไมโครกรัม เพื่อดูว่าวัคซีนโควิด สิบเก้า ของจุฬาเนี่ยจะมีประสิทธิภาพสูงสุดที่ปริมาณเท่าไหร่ เพราะว่าปัจจุบันนี้นะครับโมเดอร์นาใช้วัคซีนปริมาณ หนึ่งร้อย ไมโครกรัม ส่วนไฟเซอร์ใช้ สามสิบ ไมโครกรัม ศาสตราจารย์นายแพทย์สุทธิพงษ์วัชรสินธุ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาและเป็นคณบดีคณะแพทยศาสตร์จุฬากับศาสตราจารย์นายแพทย์เกียรติ ร่วมกันให้ความรู้ในประเด็นนี้นะครับว่าที่แยกเป็นกลุ่มๆแบบนี้เนี่ยเพราะว่าต้องการศึกษาว่าคนไทยหรือคนเอเชียเนี่ยเหมาะกับการฉีดปริมาณ สิบ หรือ ยี่สิบห้า หรือ ห้าสิบ ไมโครกรัม จะได้รู้ขนาดที่ปลอดภัยและกระตุ้นภูมิได้สูงที่สุดนะครับเอาละเมื่อทดสอบระยะที่หนึ่งไปแล้วก็จะเข้าสู่การทดสอบทางคลินิกระยะที่สองโดยจะใช้อาสาสมัครจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คนถึง สามร้อย คนด้วยกัน ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด เริ่มต้นทดสอบระยะที่สองได้ประมาณสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เป็นต้นไป คุณหมอเกียรติบอกอย่างนี้ครับบอกว่าต้องใช้ระยะเวลาแล้วก็ทยอยฉีดตามลำดับใช้หลักการเหมือนกันทั่วประเทศนะครับถึงจะทราบข้อมูลจากผลการศึกษาว่าสามารถป้องกันการเจ็บป่วยหรือเสียชีวิตได้จริงหรือไม่ ถ้าหากว่าองค์การอนามัยโลกหรือว่าสถาบันสุขภาพแห่งชาติของสหรัฐสามารถกำหนดหลักเกณฑ์ได้ว่าวัคซีนที่มีประสิทธิภาพต้องกระตุ้นภูมิเท่าไหร่ มันก็จะช่วยลดขั้นตอนได้สมมติว่าเกณฑ์วัคซีนโควิด สิบเก้า ที่ดีต้องสร้างภูมิคุ้มกันมากกว่า แปดสิบ ไอ ยู ไอ ยู ก็ย่อมาจาก International Unit เนี่ยนะครับ ถ้าหากว่าวัคซีนจุฬาโควิด สิบเก้า เนี่ยกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้สูงกว่าค่านี้ก็แสดงว่ามีประสิทธิภาพตามเกณฑ์ก็สามารถยกเว้นการทำทดสอบทางคลินิกระยะที่สามได้และวัคซีนนี้อาจได้รับอนุมัติให้ผลิตเพื่อใช้ในคนจำนวนมากได้ภายในก่อนกลางปีหน้า คุณเปลบอกว่านั่นก็หมายความว่ากลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับถ้าเป็นไปตามแผนเนี่ยประเทศไทยก็จะเป็นประเทศผู้ผลิตวัคซีนทั้งต้นน้ำทั้งกลางน้ำทั้งปลายน้ำเพื่อใช้ปราบโควิด สิบเก้า ได้ด้วยตัวเองอีกประเทศหนึ่งในโลกและในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เช่นกัน วัคซีนสูตรปราบเชื้อกลายพันธุ์ที่ทดสอบในอาสาสมัครตอนปลายปี หกสี่ เผลอๆเนี่ยจะก้าวล้ำและก็นำหน้า มีผล ใช้รับมือกับไวรัสกลายพันธุ์ให้เป็นที่ฮือฮากันไปทั้งโลกก็เป็นไปได้นะครับเห็นไหมครับไม่ต้องไปวุ่นวายขายกระจาดไปกับแค่วัคซีนนัดแล้วไม่มาหรือว่ามาแต่มาสายหรอกครับ เราผลิตไม่ได้เอง มันก็ต้องพึ่งเขา ก็ต้องกินทำใจหรือว่ายาบวชหายไปก่อนรออีกนิดเถอะนะเดี๋ยวจุฬาโควิด สิบเก้า ของเราเนี่ยคิดเองทำเองผลิตออกมาได้แล้วก็ทีนี้แหละ ไม่ต้องงอนงอไม่ต้องรอไข่ ของอาเซียนสบายไปด้วยกันทั้งหมดนะครับก็ต้องเข้าใจนะครับว่า ใช่ว่าฉีดซีโนแวค ใช่ว่าฉีดแอสตราเซเนกาหรือใช่ว่าฉีดชิโนฟาร์มหนเดียวและจะคุ้มไปทั้งชาตินะครับต่อไปนี้มันต้องฉีดกันชนิดที่เรียกว่าต้นปีกลางปีปลายปีเลยแหละครับ พอมันกลายเป็นโรคประจำถิ่นเหมือนไข้หวัดไปแล้วเนี่ยมันก็จะอัปเกรดตัวเองเป็นพันธุ์ใหม่มาเล่นงานเราเข้าไปอีกคนคิดค้นวัคซีนก็ต้องคิดค้นเป็นอาวุธไล่ตามมันไปเรื่อยๆฉีดกันไปเรื่อยๆเป็นไปอย่างนี้จนกว่าโลกจะแตก ทีนี้เราลองมาดูว่าโครงสร้างของวัคซีนจุฬาโควิด สิบเก้า เขาออกแบบกันยังไงเรื่องนี้เนี่ยศาสตราจารย์นายแพทย์เกียรติแจงเอาไว้พอสังเขปนะครับว่าผลิตโดยสร้างชิ้นส่วนขนาดจิ๋วจากสารพันธุกรรมของเชื้อไวรัสโคโรนาโดยที่ไม่มีการใช้ตัวเชื้อแต่อย่างใดนะครับ เมื่อร่างกายได้รับชิ้นส่วนของสารพันธุกรรมขนาดจิ๋วชิ้นนี้เข้าไปแล้วเนี่ย ก็จะสร้างเป็นโปรตีนที่เป็นส่วนปุ่มหนามของไวรัสขึ้นมา และปุ่มหนามนี้แหละครับจะไปกระตุ้นให้เกิดการสร้างภูมิคุ้มกันเอาไว้เตรียมต่อสู้กับไวรัสเมื่อไปสัมผัสเชื้อเข้า พอวัคซีนชนิด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ทำหน้าที่ให้ร่างกายสร้างโปรตีนเรียบร้อยไปแล้วเนี่ยภายในเวลาไม่กี่วัน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นี้ก็จะถูกสลายไปโดยไม่มีการสะสมในร่างกายแต่อย่างใด ทดลองในลิงทดลองในหนูมาแล้วนะครับ พบว่าสามารถช่วยยับยั้งไม่ให้เชื้อไวรัสเนี่ยเข้าสู่กระแสเลือดและสร้างภูมิคุ้มกันได้ในระดับสูง หนูที่ฉีดจุฬาโควิด สิบเก้า ครบ สอง เข็มห่างกัน สาม สัปดาห์ จากนั้นให้หนูตัวนี้เนี่ยได้รับเชื้อโควิด สิบเก้า เข้าไปทางจมูก ปรากฏว่าสามารถป้องกันหนูไม่ให้ป่วย และก็ยับยั้งไม่ให้เชื้อไวรัสเนี่ยเข้าสู่กระแสเลือด รวมทั้งลดจำนวนเชื้อในจมูกและในปอดลงไปอย่างน้อย สิบ ล้านเท่าด้วยกัน เมื่อทดสอบความเป็นพิษก็พบว่าปลอดภัยดีนะครับ ส่วนหนูที่ไม่ได้รับวัคซีนจะเกิดอาการป่วย จากโควิด สิบเก้า ภายในเวลาเพียง สามถึงห้า วันเท่านั้น และทุกตัวมีเชื้อสูงในกระแสเลือดในจมูกและปอดเป็นจำนวนมาก คุณเปรบอกว่าสรุปจุดเด่นของวัคซีนจุฬาโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับ ก็คืออยู่ในอุณหภูมิตู้เย็นประมาณ สองถึงแปด องศาเซลเซียส ได้นานถึง สาม เดือนด้วยกัน เก็บในอุณหภูมิห้องประมาณ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ได้นาน สอง สัปดาห์ ทำให้การจัดเก็บการรักษาเนี่ยง่ายกว่าวัคซีนโควิด สิบเก้า ชนิด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ของยี่ห้ออื่น วัคซีนชนิด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เนี่ยสามารถผลิตได้เร็ว ไม่ต้องรอเพาะเลี้ยงเชื้ออย่างวัคซีนบางชนิดนะครับ แล้วก็วัคซีนชนิด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นี้เพียงแค่รู้สายพันธุ์ของเชื้อก็สามารถไปออกแบบวัคซีนได้ สังเคราะห์ในหลอดทดลองได้ไม่เกิน สี่ สัปดาห์ เราจะมีวัคซีนที่ใช้ทดสอบในหนูได้ การที่ผลิตได้รวดเร็วแบบนี้ทำให้ไม่ต้องใช้โรงงานขนาดใหญ่ และนอกจากนี้นะครับ เมื่อเกิดเชื้อกลายพันธุ์ขึ้นมาเนี่ยก็สามารถที่จะสังเคราะห์วัคซีนได้เร็วเช่นกัน เมื่อรู้อย่างนี้แล้วเนี่ยก็ต้องตบมือกันสิครับ คุณเปลวก็เลยสรุปอย่างนี้นะครับ บอกว่าขอขอบคุณทีมแพทย์ศูนย์วิจัยวัคซีนคณะแพทยศาสตร์จุฬานะครับ ขอบคุณประเทศไทยและก็ขอบคุณคนไทยทุกคนครับ